สวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลัง ที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค สวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอ เทพศาสตรา เจ้าคุณพัฒน์ ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน เจ้านครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสะทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิด ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเองนะครับ ปัจจุบันนะครับหลวงพ่อท่านอายุ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปีแล้วนะครับเพื่อน ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า นะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคลนะครับมาให้เพื่อนได้ศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ พร้อมทั้งมีแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด นะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ โดยเฉพาะวันหยุดนะครับ สามารถที่จะโทรหาผมได้เลยนะครับทั้งวันนะครับ แต่นะครับในกรณีที่ติดต่อผมแล้วไม่ได้รับความสะดวกนะครับ ก็ยังมีนะครับ เฟซบุ๊ก แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ ซึ่งนะครับ Facebook Fanpage นี่ก็นะครับก็จะมีแอดมินรอนะครับ ตอบคำถามเพื่อนนะครับทำการซื้อขายได้ปกตินะครับ คุณโอนเงินมาเนี่ยคุณได้ของแน่นอนนะครับ แล้วก็รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่เรา ราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะนะครับทักสอบถามต่อรองราคากันได้เลยนะครับเพื่อนนะครับ ราคาที่แปะไว้นี่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นราคาที่เขาขายทั่วไปนะครับซึ่งผมก็จะเปิดในราคากลางไว้ก่อนนะครับแต่นะครับ ราคาจริงเนี่ยนะครับบางทีนะครับรายการนั้นอาจจะได้มาไม่แพงเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะทักแอดมินนะครับต่อรองราคาได้เลยนะครับบางรายการเนี่ยลดไม่ได้ก็ไม่ได้จริงนะครับ หรือลดได้นิดหน่อยนะครับ หรือได้ลดลดได้เยอะๆเลยก็มีนะครับเพื่อนนะครับ ดังนั้นนี่นะครับสนใจก็ลองสอบถามไปได้เลยนะครับเพื่อนนะครับ แล้วก็เราก็มีบริการเก็บปลายทางด้วยสำหรับเพื่อนๆที่ไม่สะดวกที่จะโอนเงินนะครับเพื่อนนะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคลมาให้เพื่อนศึกษาเช่นเดิมนะครับ เริ่มจากนะครับข้างบนสุดเลยนะครับเพื่อนนะครับ ก็จะเป็นนะครับสาริกานะครับ ซึ่งนะครับ รุ่นที่นะครับแนะนำเลยนะครับนั่นก็คือรุ่นนะครับหอระฆังปีหกสิบนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นี่ถือว่าเป็นรุ่นที่นะครับปลุกเสกยาวนานมากนะครับในปีหกสิบนะครับสี่วาระกับอีกหนึ่งไตรมาสนะครับรวมทั้งเสาห้าแล้วก็ไตรมาสด้วยนะครับดังนั้นนี่นะครับใครที่ชื่นชอบ รุ่น เสาห้าปีหกสิบแล้วก็ไตรมาสปีหกสิบนะครับแต่หาของไม่ได้นะครับผมก็แนะนำรุ่นหอระฆังปีหกสิบนั่นแหละนะครับถือว่าเป็นรุ่นที่น่าใช้ที่สุดรุ่นนึงเลยนะครับเพื่อนนะครับ ประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับตอนที่ผมเข้ามาศึกษาเนี่ยนะครับผมก็รู้จักหอระฆังนี่แหละครับ ก่อนที่จะไป ศึกษานะครับแล้วก็ไปรู้จักหอฉันแล้วก็ยาวเลยนะครับเพื่อนนะครับ ซึ่งทุกรุ่นนี่ผมมีหมดแหละนะครับผมก็เก็บไว้บางส่วน นะครับเพื่อนนะครับเพราะว่ารุ่นนี้นะครับเจตนาการสร้างก็ดีอยู่แล้วนะครับเพื่อนนะครับใครที่มองหาอยู่นะครับมีดวาระ ที่วัดสร้างเองแบบนี้นี่นะครับ อนาคตไกลแน่นอนนะครับณตอนนี้ก็เป็นตำนานไปแล้วนะครับเพื่อนนะครับสาริกาเนี่ยสร้างเพียงห้าร้อยเล่มนะครับ นานๆจะเข้ามาทีนะครับก็คือราคาก็ไปไกลแล้วนะครับหาของยากมากนะครับเล่มนี้ก็อยู่รอเจ้าของก็ไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่า นะครับ บางรายการเนี่ยมาแป๊บเดียวไปบางรายการก็อยู่ติดมือเป็นเดือนสองเดือนก็ไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่าหาหาไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่ารุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับ หลวงพ่อท่านยังอยู่นะครับรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะออกมาเท่าไหร่นะครับ พอ เก็บสะสมไป สักพักหนึ่งก็จะรู้แล้วว่า อยากจะเก็บรุ่นเก่าๆมากกว่าดังนั้นนี่ลูกค้าหลายๆท่านนี่เขาค้นพบตัวเองเจอนะครับเขาก็จะเก็บรุ่นเก่าๆกันเยอะเลยนะครับรุ่นใหม่ๆนี่บางทีเขาก็ทักถามเขาก็ไม่สนใจเลยนะครับสนใจรุ่นเก่าๆเพราะว่านะครับณตอนนั้นนี่เจตนาการสร้างถือว่าดีมากแล้วก็ นะครับจำนวนการสร้างก็น้อยนะครับสร้างโดยที่ไม่ไม่รู้ว่าจะโด่งดังนะครับดังนั้นที่ มวลสารต่างๆนี่วัดเงียบๆเนี่ยนะครับหลวงพ่อท่านมีเวลาในการนะครับควบคุมดูแลนะครับผสมมวลสารนะครับในการบรรจุมวลสารเองนะครับแทบจะทั้งหมดนะครับในปีนะครับลึกๆนะครับ จนตอนหลังๆมาเนี่ยนะครับผู้คนเริ่มจะเข้าไป วัดกันเยอะนะครับแล้วก็มวลสารเก่าๆพวกนี้มันก็หมดไปนะครับก็จะมีมวลสารใหม่ๆนะครับแต่ถึงกระนั้นก็มีความศักดิ์สิทธิ์แน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับเพียงแต่ค่านิยมนะครับสำหรับท่านใดที่นะครับงบน้อยอยากจะได้ของที่ราคาไม่แพงก็รุ่นใหม่ๆเลยนะครับแต่สำหรับท่านใดที่นะครับมีเหลือกินเหลือเก็บก็อยากจะได้แบบ ที่เป็นตำนานนี่ก็นะครับได้เลยนะครับเพื่อนนะครับณปัจจุบันนี่หายากมากนะครับแต่ก็พอหาได้นะครับเพราะว่า ผมค่อนข้างที่จะนะครับเอาตรงๆนะครับในกลุ่ม Facebook ต่างๆเนี่ยครับเขารู้จักผมแทบทั้งทั้งสิ้นนะครับใครมีของดีๆเขาก็จะทักมา หาผมนะครับดังนั้นนี่จะเห็นได้ว่าของที่เข้ามา เรื่อยๆเนี่ยนะครับไม่ได้มันหาง่ายนะครับเพื่อนนะครับ เพียงแต่เขารู้ว่านะครับ ใครที่จะนะครับรับเช่ามีดนั่นเองนะครับเขาก็จะทักมาเลยนะครับทุกวันนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นรุ่นสุดยอดของความ เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ นะครับ คือแบบพรีเมียมมากนะครับรุ่นนี้นะครับนั่นก็คือนะครับมหากาฬปีหกสิบนั่นเองนะครับ สาริกามหากาฬปีหกสิบเล่มนี้นะครับจำนวนการสร้างเพียงหนึ่งร้อยเล่มนะครับเพื่อนนะครับแต่ที่พิเศษก็คือนะครับสร้างจากไม้งิ้วดำฟ้าผ่านะครับ ตายพายนะครับ ซึ่งเป็นของธนสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัวนะครับใบเนี่ยนะครับทำมาจากนะครับเหล็กช่อฟ้า เก่านะครับ ซึ่ง นะครับมีตะกรุดเงิน นะครับนี่ครับตะกรุดเงินแท้ๆจานมือ นะครับ ใส่เข้าไปด้วยนะครับหลวงพ่อท่านจานมือ ด้วยมือของท่านเองเลยนะครับ ไม่ได้เป็นแบบปั๊มมานะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในกลั่นมีดทุกเล่มนะครับเหล็กนี้เป็นเหล็กช่อฟ้านะครับล้างอาถรรพ์นะครับด้ามตัดตัดล้างอาถรรพ์นะครับสุดยอดเลยนะครับรุ่นนี้นะครับที่หลวงพ่อใช้ทานน้ำมนต์นะครับในการ นะครับลดล้างอาถรรพ์รุ่นพญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรกปีหกสิบเอ็ดนะครับกว่าจะสร้างได้นะครับรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีนะครับจับแล้วก็ขนลุกอีกแล้วนะครับเพื่อนนะครับนี่เลยนะครับต่อโค้ดพัดลายเซ็นนะครับก็ปีหกสิบนะครับแล้วก็ต่อหมายเลขนะครับ นี่เลยนะครับ ซึ่งนะครับราคาณปัจจุบันเนี่ยสูงมากนะครับเพราะว่า คนที่เขามีเนี่ย เขารู้ประสบการณ์ตั้งแต่วันนั้นเลยนะครับเขารู้ว่าตอนที่สร้างพญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรกปีหกสิบเอ็ดแบบนี้นะครับ ก็คือนะครับสร้างยากมากนะครับเนื่องจาก วัสดุอาถรรพ์ต่างๆเนี่ย นะครับใครที่ มีรายละเอียดการสร้างเนี่ยลองไปดูได้ศึกษาได้นะครับ เรียกได้ว่านะครับคนที่ทำมีดเนี่ยช่างทำมีดเนี่ยโดนทั้งผีหลอกทั้งอุบัติเหตุแล้วก็ สิ่งแปลกๆเยอะเลยนะครับเพื่อนนะครับสร้างไม่เสร็จสักทีนะครับหลวงพ่อท่านรู้เรื่องนะครับท่านก็เลยใช้นะครับมหาการ นี่แหละครับใบที่เป็นเหล็ก ช่อฟ้านะครับ ในการทำน้ำมนต์ลดล้างอาถรรพ์นะครับถึงได้สร้างมีด พญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรกปีหกสิบเอ็ดจนสำเร็จนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับ ซึ่งไม่ธรรมดาเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นนี่ครับสาริกา พญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรกปีหกสิบเอ็ดนั่นเองนะครับ มีคนถาม เยอะแยะมากมายว่านะครับพออ่านแล้วนะครับ วัสดุอาถรรพ์ต่างๆ ทำไมถึงน่ากลัวจังนะครับผมจะเรียนแบบนี้นะครับ วัตถุอาถรรพ์ต่างๆนะครับอย่างแม้แต่สิ่งที่ ไม่เป็นธรรมชาตินะครับอย่าง ไม้ต่างๆที่ นะครับตายพลายยืนต้นตายเนี่ยนะครับก็ถือว่า เป็นของอาถรรพ์ทั้งสิ้นนะครับซึ่งถ้า นะครับทำไม่ดีเอาไปทำไม่ดีมันก็จะให้ฤทธิ์ที่ไม่ดีเหมือนกันนะครับ มีคุณไปทางที่ไม่ดีนะครับนะครับแต่ถ้า นะครับเอามาเป็นเครื่องรางของขลังที่ปลุกเสกโดยพระเกจิอาจารย์ที่มีญาณชั้นสูงแล้วก็จะกลายเป็นของศักดิ์สิทธิ์ไปเลยนะครับเพื่อนนะครับ ซึ่งก็จะมีฤทธิ์ ดีกว่าที่เป็นของวัสดุทั่วไปนะครับอย่างเหล็กเนี่ย นะครับขนาดเหล็กธรรมดาเนี่ยนะครับทำเป็นมีดตีตอกลายเฉยๆเนี่ยนะครับก็ยังศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่นี่เหล็กเนี่ยมีแต่วัสดุ วัสดุอาถรรพ์ต่างๆเนี่ยนะครับย่อมจะนะครับมีความศักดิ์สิทธิ์มากมายแน่นอนนะครับเพื่อนนะครับดังนั้นนี่ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ว่าจะเป็น ใช้อะไรทำก็ตามนะครับอ่านดูแล้ว น่ากลัวก็จริงนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ได้น่ากลัวเลยนะครับ ผมพกรุ่นนี้แหละใส่กระเป๋าเสื้อออกไปทำงานทุกวัน นะครับแล้วก็ลูกค้าหลายๆท่านนะครับเพื่อนๆหลายๆท่าน ก็พกรุ่นนี้เช่นกันนะครับอย่างกู้ภัยอย่างอะไรพวกนี้นี่นะครับ บางท่านเนี่ยนะครับชนหมาตายนะครับมอไซค์เนี่ยครับชนชนแรงมากนะครับหมาตายคาที่นะครับ แต่ รถก็ไม่ล้มนะครับเขาบอกว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้เป็นยอดฝีมือนะครับเขาบอกมีอะไรช่วยเขานะครับหลายๆครั้งครับที่ประสบการณ์เนี่ยเยอะมากนะครับ รุ่นพญาเหล็กอาถรรพ์เนี่ยนะครับดังนั้นนี่นะครับวัสดุอาถรรพ์ต่างๆเนี่ย นะครับเมื่อนำเป็น วัตถุมงคลแล้วเนี่ยย่อมมีความศักดิ์สิทธิ์มากแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับ ปลุกเสกมาแล้วมันก็จะมีแต่พุทธคุณ ธรรมคุณแล้วก็สังฆคุณนะครับจะไม่ใช่ของดำนะครับเป็นพวกของดำของไม่ดีทั้งหลายไม่ใช่นะครับเพื่อนนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับอ่านี่แหละนะครับพญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรกนะครับปีหกหนึ่งนะครับ ด้ามตัดแบบนี้นี่นะครับไว้ตัดล้างอาถรรพ์นะครับสร้าง หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม เล่มณปัจจุบันหายากมากนะครับผมบอกเลยนะครับ บางช่วงเนี่ยนะครับมีลูกค้าสั่งผมหลายเล่มมากนะครับหาให้ไม่ทันนะครับ อพอ บางทีมีก็นะครับยังไม่มีใครทักมาก็ไม่ซีเรียสนะครับเพื่อนนะครับลองไปหาดูได้นะครับณปัจจุบันเนี่ยนะครับบางท่านมีเก็บไว้เป็นสิบยี่สิบเล่มเลยนะครับถามเช่าไม่ปล่อยนะครับเขารู้ว่าของดีนะครับเขาไม่ได้สนใจว่าราคาจะไปเท่าไหร่ แต่เขาบอกว่าเอาไว้ให้ลูกให้หลานได้ใช้นั่นเองนะครับ มีทุกอย่างของหลวงพ่อนั่นแหละครับปีเก่าๆลึกๆเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วคนที่เขา รู้นะครับเขาจะเก็บนะครับเขาจะไม่ปล่อยเลยนะครับ ส่วนบางที่ก็อาจจะมีเยอะแล้วก็แบ่งออกมาบ้างนะครับให้หมุนเวียนได้ก็ถือว่าโชคดีของเพื่อนๆนั่นเองนะครับที่มาดูช่องผมแล้วก็ติดตามผมนะครับ จึงได้เช่าหานะครับเพราะว่าผมมีเพื่อนท่านหนึ่งก็ อันนี้ก็ นะครับ คุยเก่งเลยต่อรองเก่งนะครับจีบเก่งนะครับก็ไปจีบให้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ส่งมาให้เรื่อยๆนั่นเองนะครับอ่าแล้วของทุกอย่างนี่โอ้โหการันตีได้เลยนะครับ จากลูกศิษย์สายตรงจริงๆนะครับแล้วก็แท้ดูง่ายเป็นองค์ครูได้ทุกเล่มทุกรายการนะครับ เอามาจากคนนี้นี่ไม่ต้องกลัวเลยนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็ดูเป็นอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าเขาบอกว่าแท้ก็แท้ตามไม่ใช่นะครับผมเช็คดูถ้าไม่แท้ผมส่งคืนทันทีนะครับ นี่แหละครับของดีของหายากปีลึกๆนะครับหรือจะเป็นนะครับ สาริกาแหมเงินนะครับด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณนะครับปีหกสี่ก็นะครับ สองโค้ดด้วยมีแบ่งปันนะครับหรือจะเป็นนะครับไม้คูณตายพายแบบนี้นะครับ นี่นะครับของธนสิทธิ์นะครับมีฤทธิ์ในตัวนะครับไม้คูณปกติก็เป็นไม้มงคลอยู่แล้วนะครับถ้าตายพายหรือยืนต้นตายด้วยยิ่งดีเลยนะครับ ส่วนมีดที่นะครับเป็นตำนานที่ไม่ใช่มีดวระนะครับแล้วก็ นะครับส่วนใหญ่แล้วคน ที่เก็บเขาจะเก็บแบบนี้เลยนะครับเพื่อนนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาบางท่านเนี่ยเขาจะไม่เก็บมีดวระนะครับเขาจะเก็บแต่มีดวัดนะครับก็มีนะครับส่วนตัวผมชอบทั้งสองอย่างเลยนะครับถ้าปีลึกๆนี่นี่นะครับอย่างเข้ามาล่าสุดเลยนะครับ ก็คือมีดที่ต่อโค้ด รุ่นแรกนั่นเองนะครับนั่นก็คือมีดวัดปี หกสิบนะครับอย่างเล่มนี้ก็ต่อโค้ดพัดลายเซ็นนะครับ โค้ดปีหกสิบเนี่ยจะมีสองตัวนะครับมีโค้ดตัวพระและก็โค้ดพัดลายเซ็นแบบนี้นะครับเพื่อนนะครับซึ่งนะครับ เล่มนี้ถือว่าสวยงามนะครับเพื่อนพิเศษนะครับมีรอยจานลายมือหลวงพ่อแท้ๆนะครับซึ่งเพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นนะครับที่เป็นหมึกสีแบบนี้นะครับนี่ครับรอยมือ นะครับหลวงพ่อนะครับแท้ๆเลย แล้วด้ามและฝักเนี่ยเป็นไม้พยุงด้วยนะครับ นะครับสภาพนางฟ้าเหมือนกันนะครับในเล่มนี้นะครับนี่ครับไม้พยุงนะครับ ใครที่สนใจนะครับมีดวัดปีหกสิบนะครับหายากนะครับเป็นตำนานไปแล้วนะครับหรือจะเป็นหกหนึ่งนะครับก็มีแบ่งปันเช่นกันนะครับ หรือใครจะเก็บสามเล่มสามปีก็ได้นะครับถือว่าเป็นของดีปีลึกด้วยกันทั้งหมดนะครับปีหกหนึ่งแล้วก็ปีหกสองนะครับเอาไปศึกษาโค้ดนะครับโค้ดแท้ๆเป็นยังไงนะครับจะได้เป็นวัคซีนป้องกันนะครับ หรือใครเห็นโค้ดแล้ว นะครับก็ ทักมาถามผมได้นะครับ ว่าเล่นได้ไหมนะครับเพราะว่าในกลุ่ม Facebook เนี่ยนะครับมันมีเก๊ตั้งแต่ นะครับของปีหกสิบนะครับ จนถึงหกสาม หกสี่นี่มีหมดแหละครับณปัจจุบันเนี่ยนะครับต้องดูดีๆนะครับเพื่อนนะครับ นอกจากดูโค้ดแล้วก็ ดูเอกลักษณ์ของมีดด้วยนะครับ บางทีนี่บางรายการเนี่ยนะครับโค้ดถ่ายไม่ชัดนะครับแต่ส่งแค่ นะครับใบมีดมาให้ผมดูเนี่ยผมก็ตีได้แล้วว่ามันเก๊นะครับ นะครับสำหรับมีดวัดเขาล้อก็นี่นะครับยังมีแบ่งปันนะครับเพื่อนนะครับเหล็กหลวงพ่อเดิมวัดเขาล้อนะครับ เหลืออยู่แค่นี้เลยนะครับเล่มแบบนี้นะครับนี่แบบธรรมดานะครับแหมธรรมดาแต่ถ้าแหม แปะตังพายเงินก็แบบนี้เลยนะครับสวยงามนะครับ นี่ครับจะมีความสวยงามกว่ากันเยอะเลยนะครับอันนี้แบบเดิมนะครับเพื่อน นี่ครับอันนี้แบบที่แพงนะครับนี่เลยนะครับ หรือจะเป็นมีดปีหกสี่ก็ยังมีแบ่งปันนะครับเล่มสุดท้ายแล้วนะครับเนี่ยนะครับด้ามแกะฤาษีเนี่ยไม่ค่อยมีเลยนะครับเพื่อนนะครับผมบอกเลยนะครับ ช่างเขาตีมาส่งแค่ไม่กี่เล่มนะครับผมก็เอามาแล้วก็เก็บส่วนตัวไว้นะครับที่เหลือก็เอามาแบ่งปันนั่นเองนะครับหรือจะเป็นนี่เลยนะครับ ไม้ขนุนตายพายปีหกสี่ก็มีแบ่งปัน นะครับ หรือจะเป็นมีดนะครับวันเกิดหลวงพ่ออายุเก้าสิบเก้าปีนะครับในปีหกสามนะครับหมายเลขหนึ่งร้อยนะครับสร้างสองร้อยหนึ่งเล่มนะครับด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณแบบนี้ก็สวยงามเข้มขลังนะครับเพื่อนนะครับใครที่มองหาอยู่ก็ทัก สอบถามกันได้เลยนะครับ หรือจะเป็นมีดนะครับมวลสารร้อยปีนะครับ ถือว่านี่เป็นเล่มแรกนะครับที่ผมได้มานะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะได้แต่แบบธรรมดาอันนี้คือเป็นแบบกรรมการนะครับเพื่อนนะครับจะต่อโค้ดกรรมการนะครับหมายเลข สามสิบสามนะครับเพื่อนนะครับ นี่เลยนะครับหมายเลข สามสิบสามแล้วก็ต่อโค้ดกรรมการตรงนี้ด้วยนะครับ ต่อโค้ดนะครับ นะครับกรรมการนี่สร้างประมาณหนึ่งร้อยเล่มนะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนนะครับ สวยงามเลยนะครับใครที่มองหาอยู่นะครับมีดรวมมวลสารร้อยปีนะครับก็คือ ใบที่เห็นอยู่นี้เป็นสีทองเหลืองนี่ก็คือเป็นใบชนวนนะครับ ซึ่งนำนะครับ มวลสารต่างๆเนี่ยก็จะเป็นนะครับทองที่เหลือจากการเทหล่อพระหรือเหรียญต่างๆนะครับ ที่ล้นที่เหลือออกมานะครับก็จะเก็บ มาตั้งแต่ตอนโน้นเลยนะครับรวมกันไว้หลายรุ่นมากนะครับ แล้วก็เอามาเทรวมกันนะครับมาหลอมรวมกันนะครับ จนได้ ใบชนวนแบบนี้นะครับเพื่อนนะครับสวยงามมากนะครับใครที่ มองหาอยู่นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องของ นะครับมวลสารนี่ถือว่าสุดยอดมากนะครับและแบบธรรมดานะครับ อ่าก็จะมีนี่นะครับที่ก้นที่ด้ามนี่ครับก็จะเป็นมินะครับอันนี้เป็นทองแดงนะครับเพื่อนนะครับ อันนี้หมายเลขสองนะครับหมายเลขต้นๆเลยนะครับใครที่มองหาอยู่ก็ทักมาได้นะครับ ธรรมดาหมายเลขสองนะครับ นี่เลยนะครับ ส่วนกรรมการเนี่ยหมายเลขสามสิบสามนะครับใครที่สนใจก็รีบทักมานะครับหรือจะเป็นนะครับด้ามกระดูกนะครับ นี่ครับลายตอกช่างธนัชชัยเนี่ยนะครับมีราคาเสมอนะครับสวยงามมากนะครับ ก็จะมีแบ่งปันนะครับเพื่อนนะครับหรือนะครับเพิ่งเข้ามาล่าสุดนะครับก็คือพญาปราบปีหกสี่นั่นเองนะครับรุ่นนี้นี่จองตั้งแต่หกสามนะครับแต่มีดมาออกมาปีหกสี่นะครับต้นปีนะครับพญาปราบ นะครับจำนวนการสร้างเพียงสามร้อยเล่มเท่านั้นนะครับ เล่มนี้หมายเลขนะครับหนึ่งห้าสี่นะครับ นี่เลยนะครับหมายเลขนะครับมีโค้ดพมมตอกอยู่ด้วยนะครับ เป็นทรงปีกุ้งนะครับ เป็นทรงปีกุ้งแล้วก็ปิดทองเดิมแบบนี้เลยนะครับเอกลักษณ์ของมีดรุ่นนี้นี่จะคล้ายๆนะครับหลวงปู่บุญมีวัดเขาสมอคอนั่นเองนะครับนี่ครับเอกลักษณ์ของมีดสำนักโน้นนะครับแต่อันนี้เป็นของ วัดห้วยด้วนนะครับเพื่อนนะครับนี่ออกจากวัดเลยนะครับเพื่อนนะครับลูกศิษย์ลูกหาสายตรงนะครับช่วยกันจัดสร้างแล้วก็ นะครับนำปัจจัยถวายหลวงพ่อนั่นเองนะครับพญาปราบปีหกสี่นั่นเองนะครับเพื่อนนะครับหายไปจากสนามนานมากนะครับเพราะว่าสามร้อยเล่มเนี่ยนะครับ ถือว่าน้อยมากนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับความต้องการนะครับ นี่เลยนะครับหรือจะเป็นมีดนะครับ นี่เลยนะครับมีดวันเกิดนะครับ อายุวัฒนมงคลหลวงพ่อนะครับครบ นะครับหนึ่งร้อยปีนะครับ รุ่นนี้ถือว่าเสก นะครับอัดพลังกันเต็มที่เลยนะครับ หลวงพ่อท่านบอกว่านะครับเสกให้จนเต็มแล้วล้นแล้วนะครับเพื่อนนะครับรุ่นนี้เลยนะครับใครที่มองหาอยู่นะครับ มีดประจำปีก็คือมีดวันเกิดนี่แหละครับเพื่อนนะครับที่โด่งดังที่สุดก็คือมีดแปดรอบนั่นเอง นะครับส่วนปีแปดรอบในปีหกสิบนะครับโด่งดังมากนะครับส่วนปีหกสิบเอ็ดก็จะเป็นนะครับมหาปราบนั่นเองนะครับที่ ทุกวันนี้ก็พลิกแผ่นดินหากันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ถ้าเป็น ปีหกสิบสองก็จะเป็นนะครับ เพชรพญาธรกับ ใบทองเหลืองทองแดงทรงปีกุ้งนั่นเองนะครับส่วนหกสิบสามก็จะเป็น นะครับ ก็ที่เคยเอามา ให้ชมแล้วก็รุ่นนี้ด้วยนะครับหกสิบสาม นะครับ ส่วนหกสิบสี่ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนนะครับแล้วก็นะครับมหาบารมีปุญญกาโมนะครับนี่ครับยันครูทั้งนั้นเลยนะครับสร้างเพียงนะครับ หนึ่งพัน เล่มเท่านั้นนะครับ สร้างน้อยกว่ามีดวันเกิดอีกนะครับ ต่อโค้ดวัดชัดเจนนะครับเพื่อนนะครับ หรือจะเป็นนี่เลยนะครับสุดยอดของหายากอีกรายการนะครับนั่นคือมีดทรงปลาหมอรุ่นแรกปีหกสิบเอ็ดนั่นเองนะครับ ฝั่งนี้ตอกลายหน้าเกี้ยวนะครับเพื่อนนะครับส่วนฝั่งนี้ตอกเป็นน่องสิงทรงเครื่องนะครับ โค้ดจระเข้สี่ตัวนะครับหมายเลขหกตอกโค้ดพัดนะครับใบซันเลสแบบนี้นี่ไม้คูณตายพายนะครับสร้างเพียงสิบสองเล่มเท่านั้นนะครับ นี่นะครับกล่องเดิมสวยงามนะครับ อ่าส่วนก็มีคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าอ่าผม ทำคลิปก็นะครับอยากให้เป็นแบบเดิมมากกว่านะครับเพราะว่าผมก็ พยายามจะให้มันมีอะไรที่มันแปลกใหม่นะครับแต่บางทีมันก็เสียเวลาผมเหมือนกันนะครับใช้เวลานานมากนะครับดังนั้นนี่เดี๋ยว ผมจะอัดแบบเดิมนะครับแบบนี้เลยนะครับก็จะใส่นิดๆหน่อยๆนะครับถ้ามีเวลานะครับหรืออาจจะไม่ใส่เลยนะครับแล้วก็จะไปทำข้อมูล นะครับสำหรับ คลิปพิเศษดีกว่านะครับเดี๋ยวจะทำคลิปพิเศษ ขึ้นมาแล้วก็ให้ข้อมูลแน่นๆนะครับจะได้ค่อยๆทำไปนะครับส่วนที่คลิปที่ เวลา อัดแทบจะอัดรายวันนี้ก็คือคลิปแบบนี้นะครับก็จะไม่ทำอะไรดีกว่านะครับพออัดเสร็จก็อัปโหลดเลยเพราะว่า จริงๆแล้วผมไม่มีเวลาเลยนะครับเพื่อนทำงานด้วยทำหลายๆอย่างนะครับไหนจะต้องซื้อของเข้าด้วยต้องดูต้องตรวจเช็คทุกวันนะครับของที่เข้ามานะครับดังนั้นนี่ อัดแบบเดิมดีกว่านะครับอัปโหลดเสร็จก็ไปนอนนะครับเพราะว่าไม่ไหวจริงๆครับช่วงนี้เหนื่อยมากนะครับ ดังนั้นนี่ถ้ามีเวลานะครับก็อาจจะมาทำอะไรที่มัน ให้มันดูที่ เพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนิดหน่อยเป็นสีสันนะครับแต่จะทำคลิปพิเศษนะครับเดี๋ยวจะทำเรื่อยๆนะครับคลิปพิเศษเนี่ยนะครับ จะได้ นะครับศึกษากัน ได้เต็มที่นั่นเองนะครับเพื่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัวของเรานะครับชอบรายการไหนทักมาได้เลยนะครับเพื่อนนะครับคลิปนี้ก็นะครับขอบารมีของเจ้าคุณพัฒน์ ปุญญกาโมวัดให้ด้วยนะครับจงปกปักรักษาและดลบันดาลให้เพื่อนนะครับมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราเข้าสู่พระนิพพานเถิดครับผม สาธุครับผม
คังนมาหนังนาชาลิติเงินไหลกองทองไหลมานาชาลิติ
สาธุครับ
รวยรวยรวย